นาทีระทึก จับหนุ่มจีนโหดได้คาสนามบินสุวรรณภูมิ หลังฆ่าสาวสองอย่างเหี้ยมโหด ควักหัวใจกับซิลิโคนหมกห้อง ก่อนเตรียมบินหนีคุนหมิง วันที่ 26 เมษายน 2568 ได้เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่ทำให้สังคมไทยตื่นตระหนก เมื่อมีการจับกุมตัวชายชาวจีนรายหนึ่ง ซึ่งก่อเหตุฆ่าสาวประเภทสองอย่างเหี้ยมโหดในพื้นที่พัทยา ก่อนที่จะหลบหนีมายังสนามบินสุวรรณภูมิเพื่อเดินทางออกนอกประเทศ แต่ไม่สามารถหลบหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองได้ ผู้ต้องหารายนี้มีชื่อว่านายฟู่ตงหยวน อายุ 42 ปีสัญชาติจีน โดยขณะเกิดเหตุนายฟู่กำลังพยายามใช้ช่องตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติ เพื่อผ่านด่านตรวจคนออกนอกประเทศ ด้วยเที่ยวบินสายการบินไชน่าอีสเทิร์นแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ MU 742 มุ่งหน้าสู่เมืองคุนหมิงประเทศจีน แต่เนื่องจากเขาไม่สามารถผ่านขั้นตอนตรวจหนังสือเดินทางอัตโนมัติได้ เจ้าหน้าที่จึงเข้าทำการตรวจสอบตัวบุคคลอย่างละเอียด และพบว่านายฟู่ตงหยวนมีรายชื่ออยู่ในบัญชีเฝ้าระวังของสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง เนื่องจากต้องสงสัยเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญ ที่เพิ่งเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี เหยื่อในคดีนี้คือนายวรนันท์หรือโน้ตอายุ 25 ปี ชาวจังหวัดหนองคายซึ่งเป็นสาวประเภทสอง โดยเหตุการณ์เริ่มต้นขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ 25 เมษายน นายฟู่เดินทางมายังหาดพัทยาใต้และได้พบกับผู้ตาย ทั้งสองมีการพูดคุยกันและแลกเปลี่ยนช่องทางติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน WeChat ซึ่งเป็นแอปสื่อสารยอดนิยมของชาวจีน ต่อมาในเวลา 21 นาฬิกาของวันเดียวกัน ผู้ตายได้ติดต่อกลับไปหานายฟู่ พร้อมนัดหมายให้ไปพบกันที่ห้องพักในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในพื้นที่บางละมุง เบื้องต้นมีการตกลงค่าตอบแทนในการมีเพศสัมพันธ์เป็นจำนวนเงิน 8,000 บาท นายฟู่ยินยอมและจ่ายเงินให้ แต่เมื่อถึงเวลาที่จะมีความสัมพันธ์กันจริงๆ ผู้ตายกลับไม่ยินยอมตามที่ตกลงไว้และขอคืนเงินครึ่งหนึ่ง สร้างความไม่พอใจให้นายฟู่เป็นอย่างมาก จนเกิดมีปากเสียงกันอย่างรุนแรง เหตุการณ์บานปลายถึงขั้นใช้กำลัง ผู้ตายได้ผลักนายฟู่ตกเตียงด้วยความโกรธเกรี้ยวสุดขีด นายฟู่จึงใช้มือบีบคอผู้ตายจนขาดใจตาย หลังจากก่อเหตุสลดนายฟู่ไม่ได้หยุดเพียงเท่านั้น เขาลากศพของผู้ตายเข้าไปในห้องน้ำ ก่อนใช้กรรไกรกรีดหน้าอกทั้งสองข้าง เพื่อควักเอาซิลิโคนที่ฝังอยู่ในหน้าอกออกมา นอกจากนี้ยังใช้กรรไกรกรีดตั้งแต่ลำคอลงไปถึงอวัยวะเพศ แล้วควักหัวใจและปอดข้างซ้ายออกมา โดยหัวใจของผู้ตายนั้นถูกยืนยันว่าหายไปจริงจากผลชันสูตรเบื้องต้น อย่างไรก็ตาม นายฟู่ให้การว่าเขาไม่ได้แตะต้องปอด และยืนยันว่าถุงหิ้วที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบนั้นเป็นเพียงถุงใส่น้ำดื่มธรรมดา ไม่ใช่อวัยวะของเหยื่อแต่อย่างใด หลังจากเสร็จสิ้นการกระทำสุดสยอง นายฟู่ได้ทำความสะอาดคราบเลือดบางส่วนในห้องน้ำ จากนั้นเขาก็เข้านอนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้น จึงรีบเก็บข้าวของและเดินทางไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ เพื่อหวังจะหลบหนีกลับประเทศ แต่ด้วยความระแวดระวังของเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง ที่ได้รับการประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพื้นที่ไว้ล่วงหน้า ทำให้สามารถจับกุมนายฟู่ได้ก่อนที่จะขึ้นเครื่อง ขณะที่ถูกนำตัวกลับมาสอบปากคำที่สถานีตำรวจภูธรเมืองพัทยา นายฟู่มีสีหน้ากังวลและก้มหน้าตลอดเวลา โดยในการสอบสวนผ่านล่ามภาษาจีน นายฟู่ให้การรับสารภาพอย่างละเอียดว่า เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเนื่องจากความโมโห และการควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้เมื่อถูกเหยื่อทำร้าย ทั้งยังยืนยันว่าไม่ได้มีปัญหาทางจิตใจ หรือมีประวัติการรักษาทางจิตเวชมาก่อนในประเทศจีน อาชีพเดิมของเขาคือเป็นช่างเชื่อมเหล็ก และเคยเดินทางมาเที่ยวประเทศไทยมาแล้วถึง 3 ครั้ง ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจยังต้องรอผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ จากสำนักงานกองพิสูจน์หลักฐาน 2 จังหวัดชลบุรี เพื่อยืนยันรายละเอียดของอวัยวะที่หายไป รวมถึงผล DNA ที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุและตัวผู้ต้องหา เพื่อประกอบสำนวนคดีให้รัดกุมมากที่สุด ประชาชนทั่วไปต่างแสดงความสะเทือนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และมีเสียงเรียกร้องให้ศาลพิจารณาลงโทษสถานหนักต่อผู้กระทำผิด เพื่อเป็นเยี่ยงอย่างไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีก โดยเฉพาะในเมืองท่องเที่ยวสำคัญอย่างพัทยา ที่ต้องดูแลความปลอดภัยของทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทย และชาวต่างชาติอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เสนอมาตรการเพิ่มเติม ในการคัดกรองบุคคลต้องสงสัยที่ผ่านเข้าออกประเทศ และเพิ่มการเฝ้าระวังการก่ออาชญากรรม ที่อาจเกิดขึ้นในพื้นที่เมืองท่องเที่ยวอย่างเข้มงวดยิ่งขึ้น เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งบทเรียนสำคัญ ที่สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการบูรณาการข้อมูลข่าวสาร ระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ในการติดตามบุคคลต้องสงสัยอย่างทันท่วงที และเพื่อป้องกันการหลบหนีความผิดในลักษณะเดียวกันในอนาคต